มเป็นแล้วับมาเ็นีพรอย่น้อยู่ครับเรามีแผนมาไม่ยังกนนะโอเคเขาจะมาเล่นเกมกันเนาะจบสลากันวาใครได้ยัง แล้วเขาต้องไปเห็ดตามนั่นเนาะเขาจะมาจับเลขกันก่อนเนาะว่ะไพไพจะได้เลขยังแหละไพจะเป็นผู้ยกก่อนเลขน้อยสุดแมนเริ่มก่อนใหญ่สุดลินตั้มลังเนาะเอ้๊ะเกลียวเนี่ยเกลียวตะกรงตะเกียวโอเคจะย้ายให้ไพก่อนตะกองก่อนอ่ะไปไปโดดๆๆโดวะโดว์กอลินวะอ่ะจุ่มก่อนโอ้โหโอ้โหคือไปใหญ่พี่หนึ่งสองสาม น้องโดเป็นคนขะบิตเมื่อว่าน้องโดสิได้เห็นยังในมือนี้โอเคโจ๊กขึ้นมาจ๊กขึ้นมาโอ้ยคอมพิวยิงเลยไม่า เป็นลูกเกยของพ่อแม่เจ้าอยากเป็นผู้เฒ่าล้วคูอแก่กับน้าตาลองเท่าไรสิพ่อไปทำก็เพียงน้องนางเหิดอใจนะอยากเป็นลูกเกยของพ่อ

อนนี้เขาพร้อมแล้วเขาสิม,มาสัมภาษณ์กัน อนนี้เขาก็ได้คนสัมภาษณ์แล้วเนาะคนหนึ่งเนาะไอซ์ซื้อยังเนาะสวัสดีเนาะไอซ์ซื้อว่าอเลิศอเลิศฮู้ซิกได้เนาะที่มาลอยกระทงกับกิ๊กมือนี่เนาะเป็นอะไรเนี่ยพระตองว้าเนาะเป็นอบแชมป์นี้เป็นไรเนาะมาลอยกระทงมัอนี่ฮู้ซึกแบบไหเนาะฮู้ซึกแบบไหนที่ลงซีนอะไรฮ้อนลายเนาะมือนคนลายแหงขี้พุ่น เจ้าโมโหสิติโควิดบึเ่ามนนี่โควิด <laughs> มาเจ้าเลยนะ้ะเจ้า,านะผู้ซึ่งผู้ซึ่งแถามเขา,าเล <laughs> แล้วตอนนี้ด้หู้ซึ่งในที่สุด <พอ S 1> สำนักห <laughs> ลังจากไปส่งกุศลาแล้วจะไปต่อกระเพาะอีกก็ <laughs> ตัวน,นี้ตัดอ่าโอเคเนาะครับขอบใจอเล็กเนาะขมบสำนั์ในเมืองนน้ะฝากติดตามหน่อยเด้อเฟซบุ๊กอเล็กซานเดอร์นัทพล อันสไลม์ข้อต่อไปเบอร์สามน้องไทยเบอร์สามเบอร์สามมาใส่ไปถึงเหนคือต้องแหย่เราจงเองก่อนอน่แันนี้เป็นยังดี่งนิ่งนะโอ้ยอันนีม้มิงสบายคลายเครื่องซอยไมฆ่าขายไอ้มิงเลือกห้านั่นได้ก็ได้หันหนึ่งได้แล้วขายซอยไม่ค่า,ย,ายกเว้นห้านแตนได้ยกเว้นห้านเสือได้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 คมปะ โอเคไอ้มิงจ okay, ้ามีคีดว่ัเจะมีสกิลการขายจาขึ้นหาห้านแบบไดทับิศมาสินี่ว่าเ้าห่านนะาทำไมยุ่งบบอนนี่ออโอ้ต้องหาเปก่อน ตัวคาดเนี่ยฟองเาหนีดีดีอ่ะยังวะอ่ะยังวะเดี๋ยวมียังไงเลยอันนี้มีมีซาเขียวซาเขียวกระน้มขอบใจขอบใจจะกินน้ยังาเียวนาะีเอนี่พอต้องเฮียงมาตั้งบูธขายนะ ขอบใจเด้อขอบใจเด้ออ้าวบอยังไปโดนทองเขาโดนเขาโดนโอเคที่ปากปากปากหันเลยโหเรียนอยู่ขางโรงเรียนจุกเต็กสำหรับบอสโอเคขอบใจให้ไรเนาะสวยไอ้บิงกับเรียบร้อยเนาะสำหรับการขายของเราอันต่อไปเลยนอกจากอันผู้ชงเฮือเนาะมีการวางแสดงหลากหลัย ลาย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 กามีพวกเอ่เครื่องหนีน้อยสัตวปักปอดักปุงเนาะเนาะในการปักปอปักปอดปักอ่ตากล้องเ้าได้เบอร์สมเลยเนาสำหรับเบอร์สี่แมนไพมามามาสวยเลขที่เอ้ยบุ๊มแมนเลขที่เข้ากี่เตกไปวาสัตว์ักปุง กติกาของจุ้งนาะแม่สัตว์มากุ้งให้ได้ตุ๊กตาต้องได้เนาะรายการไอบให้คนที่อยากอยู่ในงานนี่ไพยคนหนึ่งก็ได้ฮะเล่นผู้สาวต้องก็ต้องได้ไหนอยู่แล้วเลยต้องเล่นอยู่แล้วเนาะตอนนี้เนาะจุ้งก็ได้ห้านซาลาเปาบเรียบร้อยแล้วฮะสามลูกหาพันเยอะเลย มันปลัดแต่ล so ูแรกพ่มหนึ่งสอง สุดก็ผ่านไปแล้วเนาะเผื่อจะได้ประมาณ3ามพ่อภารกิจต่อไปเราจะให้น้องจุงเอาตุ๊กตานี่ไปให้คนอื่นแต่เราจะเลือกให้น้องจุงง่ายง่ไปสืบวัวสืบวัวสืบวัวนั่นสืบวัวนั่นวันอาทิตย์จุงมาละมาละเอะ๊เอะ ยุ่งเย็นกันเลยที่เบียคือสั่นปากสั่นปากสั่นปากสั่นนทจุงก็ผ่านไปแล้วเนาะม่แล้วสำหรับคนทีคนที่สีอนก็ที่หาแล้วคนคนที่หายนเดนะไะอ้าวม่หาเ้่เนาะเป็นคนที่หาแล้วงอละมึงประเด็นคือมันยังเหลือจีบสาวแม่แม่ปุ คับ en. ท่าน่ะเอ้ยสาษาแปลกวะสาวจิ้สาวสาวจิาเดียวเซเียนนะพีมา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 มจะบุปิสิลั้งดินแล้วนานาและชุดไทยเบอร์หกชุดไทยต้องไปจีบ โชคดีแฮ้งเลยมือเอาเพืไไ่ออะไรเพื่อน้ำเลยมืามาฮอดแล้วพี่ของข่อยเนาะพิธีก,ก็คือให้ข่อยต้องไปเลือกคนมา,านเหลือกคนอ่ะ <Ru iz S 2> นนามามาชมชม,มการแบซี่น,ำน้ำพอนาะถ่าพิธนกาข่อย สามารถแต้มหนาคอยได้แต่พาโศนาข่อยก็คือผ่านหาคนนี่เขาจะแรนดอมเอาเนะแต่ก็อีกสองคนเป็นทีมงานเราเเไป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 โอ้ยอานะเอเขาจะเริ่มจากทีมงานเขาก่อนก็ได้ต่อให้เลยเนาสามคนเนาะทีมงาน,งานเราสามคนเลยเคนอยากหลอดทันนี้อีกสี่คนนะเนาะไปที่เข่ามาก่อนมาโลด1 2 มึงใครมามาด่ละมาจอดมาด่าละเฮ้ยมามูแน่โัไงมูแน่ With you again. ปังเฮ้ยมาแล่ะเั้าสม่าอันี้นนนไอมีเกมให้เจ้าเลินค่ะเจ้ามชนะไอไอให้เจ้าเต้มนาไอ้มจะกลัใจไเดียว สองต่อเลยเรากติการีว่าเจ้าสมเจ้าชนะแล้เจ้แต้มหนเจ้าวเจ้าเน้าอไ้เหอเนื้อนื้อนื้อสามเอ่าเจอาอเออาอเออเอเออเอเดอเเออเออเออเเอเออเออเอ่เเเออเเอเออเเพืเอนเออเออเอเเเเเเอ เอามีเกมให้เราเรีนรองเบิ่งให้คะแนนให้เด้อให้คะแนนให้เด้อเด้เด้โบเออเร็กได้เอาเบอร์ลดเอาเบอร์ลดเออโอ้ยขอได้ขอได้แหม่ขางกันเลยผ่อนเลยขายขายเลยขายเลยัสดีรับ เจ้าเจ้าสื่อยังไงสื่อฟงโดยเจ้าขายเล่หรอวะไม่หรอกปกตินีสามสิบพันแต่ว่ามาขายเล่ได้สองคู่สามสิบสามสองคู่สามสิบปกติคู่หนึ่งสามสิบเจ้าเจ้าเป็นคนสุดท้ายน้เทาชิ้นไหนเจ้าสองเสีอ๋อแต่เจ้าชนะเขาเท่าหนึ่งเจ้าเจ้าสามารถแต้มหนาเขาได้สามจีเจ้าพอใจแต่เจ้าเสียเจ้าสื่อได้่างน้ำเทาได้บ่เอาอะไรเอาอะไรผิดได้อะไรโอเคโอเค อันนี้ดามอกาบ้าบ้านหนึ่งนี่ก็ไกบานหนึ่งโดยสมองกันเลยเริ่มใหม่กันนันอาไม่เหียวะเาปัเาสีหขาจะเลือกสีเลยอขาวสีขาวผมนี่ันเอาสีแดงกัได้โอเคเอาสีบัวให้

อ๋ลิกเปลี่ยนไปเือยือยปังข่าวสดมื้อนี้มาไล่เงิแล้วสำหรับคลิปนี้เนาะเดี๋ยวของไอ้น้องลึกฝังไอ้น้องถ่าคลิปเนี่ยนาะน้องลึกฝังอ่าอ่ากดติดตามแล้วกับไล่ เเจ้อจาอยากฝากยังเนาะสำหรับเอ่อถ่าลิปนี้วากให้ทุกคนดีมาลอยกระทงกันรครบสุนทนะถือว่าเป็นอีกอหนึ่งเทศกาลที่อยู่ในสวนอาเขตแหละเคียงขู่กับสอปปลาลามาเนาะแต่ทุกคนขยันเปลี่ยนตั้งใจในการทอดไข <laughs> ่เพื่อคนได้รีวยวคือคนเดียวที่ถูกใจครับไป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  b <laughs>